สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับกับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาที่ จังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ วันนี้นะครับถึงที่จังหวัดแพร่นะครับ เมืองแพร่เมืองน่าอยู่นะครับ เพื่อไปส่งมอบเจ้า Toyota Vigo Smart Cab คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรถกันเลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วส่งมอบจริงนะครับ ถึงหน้าบ้านท่านจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีได้ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ไม่มีความคุยนะครับ ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรไม่ได้โม้นะครับ เรื่องจริงนะครับ เราส่งมอบจริงแล้วก็วันนี้จะพาดูด้านหลังผมเลยรีวิวให้ดูแบบเต็มๆกันกับคลิปนี้ครับ ส่งมอบลูกค้าจังหวัดพะเยามาชมคลิปกันเลยครับ ก็มาชมรถกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถึงที่จังหวัดแพร่นะครับ เมืองแพร่เมืองน่าอยู่นะครับกำลังจะเดินทางเข้าสู่อำเภอเด่นชัยนะครับ จังหวัดแพร่ของเรานะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เราก็ยังเดินทางมาส่งมอบนะครับคันนี้เลย Toyota Vigo Smart Cab นะครับ วันนี้นะครับแคปเปิดได้ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท โดยที่ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าจบเงินสดด้วยนะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับ ไม่ได้ไปดูรถไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็คือสภาพ เดิมๆทุกอย่างนะครับอ่าคัสซีนะครับพ่นกันสนิมเดิมโรงงานมาให้หมดเลย ทุกอย่างสภาพเดิมเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเล่มทะเบียนโอนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ เป็นนะครับ Vigo Prerunner นะครับ Prerunner เลยนะครับ คันนี้เป็น สองจุดห้า นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับสำหรับวันนี้นะครับ รายงานจริงนะครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้มีคำว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ บางทีคอมเมนต์คนมาบอกว่าโม้นะครับขี้คุยนะครับ ไม่ได้ส่งจริงคนไม่ได้ไปดูรถจริงหรอก อันนี้ ผมถามหน่อยนะครับ ลูกค้าอยู่พะเยา แล้วจะจะเดินทางไปดูรถที่มหาสารคามไหมนะครับ คันนี้ไม่เลยนะครับ ซื้อผ่านออนไลน์ แล้วก็ช่องทาง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ที่สำคัญเราก็จัดส่งถึงหน้าบ้านแท้แน่นอนนะครับ ผมพูดตามความจริงเลย ผมส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็รถคันนี้สวยจริงครับ มือเดียวจริงนะครับ แล้วก็ตามปกตามรีวิวแท้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ กับเมืองแพร่เมืองน่าอยู่ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว พร้อมกับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับพี่ธนยศก็มานะครับ มาพร้อมครอบครัว ผมก็มาพร้อมครอบครัว อันนี้แคปเปิดได้นะครับ วันนี้ไปส่งมอบกันเลย จนถึงหน้าบ้านลูกค้าที่จังหวัดพะเยากันเลยครับ ออกเดินทางต่อกันเลยครับสองคืนแล้วครับสองคืนแล้วหนึ่งคืนแล้วผมนอนนะครับ มาหนึ่งคืนแล้ว ตอนนี้ก็ อ่าสี่โมงนะครับ ลูกค้านะครับไอ้สามโมงครึ่งลูกค้านัด เที่ยงนะครับ วันนี้เราต้องไปให้ถึงเที่ยงนะครับ ภายในจังหวัดพะเยานะครับ โอเค เจอกันที่พะเยาครับ นะครับระหว่างทางนะครับ ก็เส้นทางจะเป็นแบบนี้นะครับ ทางด้านภาคเหนือ นะครับ เราก็จะไปส่งมอบเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ มีแต่ป่าเขาสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยคือเส้นทางที่เราไปส่งมอบกันนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ส่งมอบจริงนะครับ ถึงหน้าบ้านจริงแท้แน่นอน ชมคลิปกันได้เลยนะครับถึงแล้วนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ เข้าสู่จังหวัดพะเยากันแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เข้าสู่จังหวัดพะเยากันแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่พะเยากับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ อีก สี่สิบ กิโลนะครับ ถึงบ้านลูกค้าที่ปักหมุดไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเข้าสู่ในตัวเมืองพะเยานะครับ จังหวัดพะเยาของเราเองนะครับ ก็ได้เห็นป้ายไปแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับครับตอนนี้ก็ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ติดตามกันนะครับ ก่อนจะถึงบ้านลูกค้านะครับ อีกแค่ สามสิบ กิโลนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ อีกแค่ สามสิบ กิโลถึงบ้านลูกค้า แต่ตอนนี้ฝนกระหน่ำลงมาอย่าง รุนแรงเลยนะครับ ตกแรงมากเหมือนกันนะครับ สำหรับในพื้นที่เขตจังหวัดพะเยาของเรานะครับ ก็ ตกแรงจริงครับเนี่ยนะครับ ก็ทางได้เลยนี่นะครับ ตกแรงๆนะครับ วันนี้ ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเส้นทางเข้าบ้านลูกค้านะครับ เป็น เทศบาลนะครับตำบลแม่ใจ นะครับคันนี้ นี่นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกไม่ไกลนะครับ นี่นะครับ ใกล้ๆนี่เอง แล้วถึงแล้วนะครับ บ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปสวัสดีลูกค้ากันนะครับ
พี่ก่อนเอามาพี่ก่อน
สวัสดีครับฮะ
เออ
สวัสดีครับ
พี่น้องมือนี้ผมมาจังหวัดพะเยานะครับ
เดี๋ยว
ที่พะเยานี่ภาคเหนือนี่ผมก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าถามว่าไกลไหมไกล ค่าน้ำมันค่าเดินทางนี่ก็รู้สึกว่ามันก็ถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่แต่ว่าเรามาให้ด้วยใจนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้กับเราอยู่ไหนเราก็ไปนะครับ
ครับ
เดินทางนี่ จะกี่กิโล
โอ้
อ่า
ไกลเหมือนกันนะครับ
จับ จี พี เอส นะครับ สวัสดีลูกค้านะครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ก็ เจ็ดร้อยกว่ากิโลสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงที่เรามาที่จังหวัดพะเยาเนี่ยมานอนค้างคืนแล้วก็จะได้นอนอีกคืนหนึ่งนะครับ พาลูกพาเมียมาด้วย จะได้สบายนะครับเพราะว่าจะได้มาเที่ยวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามาแล้วไปกลับผมกับนิพนธ์สองคนเคยไปกลับไง
ครับเหนื่อยนะพี่เนาะ
ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหว
ครับ
ขา
ครับ
มันไกลจัด
ตังครับขาตัง
เออมันไกล
<laughs> ไกลจัด
ก็เลยว่าเออหาวิธีมา มาเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ
พี่เขาติดตามมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ดูกลับมาจากต่างประเทศได้ปีหนึ่งแล้วเปล่า
ครับปีหนึ่งแล้วพี่
ตอนนี้ว่าทำอาชีพอะไรใช่ไหม
ตอนนี้ผมอยู่ทำงานโรงพยาบาลครับผมเคยอยู่โรงพยาบาลมาก่อน ได้หลายปีแล้วครับผมก็ออกไปอยู่ที่เกาหลีอยู่หกปี
อ๋อ ไปหาเงินเออ
กลับมาก็ทำที่เดิมครับ
ดีแล้วล่ะครับเราไปเอาไปเก็บเงินมาชั่วคราว
ครับผม ครับ <laughs> ครับก็ไปเรื่อยๆ
เราก็มาหาเงินอีกอยู่ดี มันมันก็ถึงต้อง ค่าเงินมันดีกว่าบ้านเราหน่อยนิดนึง
ครับ
เราก็มาอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ
มันดีอยู่ครับ ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ว่าเป็นมาอุดหนุนกันวันนี้นะครับมีปลาร้านะครับปลาร้านี่เป็นของฝากของต้อนนะครับ
ครับผม ครับ
เป็นปลาร้าตาแม่ธิดานะครับ ขาดไม่ได้เลยใกล้จะหมดแล้วนะครับคุณ
ไผยังบ่ได้ก็ฟ้าวเด้อครับ
เออมาเลยใครยังไม่ได้เฝ้านะครับ แล้วก็มีน้ำยาเคลือบเงานะครับ ที่เราจะผลิตนะครับเออผลิตมาแล้วก็ไม่ให้เคลือบให้ใช้งาน
ครับผม
เจอไอผมทดลองใส่เป็นยังไงเป็นเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ให้ดูเลย
เมื่อกี้
เออทดลองแบบเงา
ใช้ครับให้เงาเงาดีครับพี่
อ่ามามาดูมาดูอ่านี่นี่
อ่าแล้วมาดูนะครับเนี่ย
นี่นะครับ อันนี้ผมฝากไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นน้ำยาเคลือบเงาที่เราผลิตเองนะครับที่ถามว่า มันมันจะเดี๋ยวได้มาทางนี้มาทางนี้นี่นี่เออนี่
อ่าโอเคครับ ตัวนี้นะครับ
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นคราบที่แบบฝังไอ้แบบพวกธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ต้องฉีดเยอะครับ
เอาเอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เลยครับนี่ตรงไหนตรงนี้ก็คาบเพื่อน
นี่ แล้วพี่ก็ขัดวนเฉยๆมันก็จะเงาขึ้นมาให้มันแห้งล้างรถเสร็จปุ๊บใช้น้ำยาตัวนี้เลยครับ สบายนี่ อย่างนี้เนาะ
ครับผม
อ่าสมมติกรณีอย่างนี้ อันนี้เราเช็ดได้เลยครับ นี่ มันจะเงาขึ้นมาในพวกนี้ความ อันนี้เราขับรถผ่าฝนมาเนาะอ่าเอาเอาเอาสีเดิมๆให้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เราเอาให้ลูกค้าดูตอนเดิมๆที่มันเคลือบเงาเอาพี่รูปเรื่องอะไรมันก็จะ
ครับ ครับ
มันก็จะลื่นเนี่ย อ่าลื่นมันก็จะลื่นมัน
งามอยู่ครับ
มีเออมันเป็นเคลือบบางๆนะครับ
ครับ
อันนี้เอาไว้ให้ใช้ครับเป็นปีเลย
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
นะครับ
ครับผมใช้ได้เป็นปีพี่น้องเพราะว่าอย่างที่ปีละเทื่อเขาจังล่าง
ครับ โดนเลย
เออล่างโดนๆจังล่าง อันนี้อันนี้พาเรา
ผ้าเราครับผ้าเราผ้าเรา
อ๋อ
อ๋อ
พี่คอยซื้อเอานะ
เอาก็ไม่แถมนะครับ
เออแถมไปเลยดิแถมเลย
พูดพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นนะพูดเล่นแซวครับ
ไม่ไม่ บัวมันเก่าแล้วมันเก่าแล้วเอาเอาไว้เอาไว้เอานี่เป็นผ้า
เอาก็
เอาไว้
พูด
ชามัวเออพี่
พี่เช็ดรถก็ได้อ่า
พูดพูดพูดเล่น
พี่ซื้อเอาไว้เช็ดก่อน
อ่านะครับ
เดี๋ยวผมไปดูใหม่
ครับ
วันนี้นะครับอยู่ที่
อันนี้ก็ถือว่า
ครับ
อำเภอ
เอาไว้นี่
ของแถมจาก
แม่
เอาไว้
อ่าอำอำอำเภอวันนี้อำเภอนะพะเยา
จากคุณนิพนธ์ อันนี้อำเภออำเภอแม่ใจแม่ใจครับ
แม่ใจ
อำเภอแม่ใจจังหวัด
แม่ใจ
แม่พะเยานะครับ
พะเยาครับ
นะครับ
ก็นึกว่าเชียงใหม่แม่
ครับ
ถ้าเป็นแม่แม่ลินแม่อะไรนี่เนาะ
ครับถ้าเป็นแม่ริมแม่แตงก็เป็นเชียงใหม่ครับครับครับ
อ๋อ
แม่ริมเราก็ไปบ่อย
ไปอีกเอ่อ สี่สิบหกสิบไปอีกร้อยกิโลถึงพม่าแล้วครับพี่ ครับร้อยห้าสิบโลถึงพม่าแล้ว
เราจะร้อยห้าสิบโลเราจะไปพม่าแล้วเนี่ยมันไม่ไกลไม่ไม่ไม่ไกลไม่ไกล
<laughs> ครับผม
เชียงใหม่นี่ใกล้กว่าพม่าไหม แม่สอดไม่ใช่หรอ
เอ่อมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
มันจะ
ครับ
เป็นตรงเนี้ย
มีสองเส้นทาง
มาสองเส้นทางอันนี้ขึ้นเหนือไปเชียงรายแล้วมันเยื้องมาลงข้างล่างไปอย่างเงี้ยพี่เยื้องกันหน่อยนึงเป็นเชียงใหม่มันเขตติดต่อกันหมดครับพี่มันจะอยู่ตรงบนข้างบนนี้เนาะ
อ๋อ ครับ อื
ครับต่อกัน
ม ลูกค้าที่เคยได้รถเราไปเนาะอยู่ที่จังหวัดพี่เขาอยู่เชียงรายไหม
เชียงรายพี่เขาห่างกันแค่ชายแดนแค่อีกยี่สิบกิโลเอง
แต่เราไปไม่ถึง
อ๋อครับ
ให้ให้พี่เขากลับมาเพราะว่าแกบอกว่าทางมันคดเคี้ยว
เราไม่มีเวลาวันนั้น
อืมครับมันขับยากเนาะ
เรายังไม่พิชิตผมยังไม่พิชิตยังก็เอิญ
อ่าแม่ฮ่องสอนที่เราไปน่ะ
อ๋อแม่ฮ่องสอน
เออลูกค้าอยู่แม่ฮ่องสอน
อ่าอะไรนะร้อยร้อยพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยอะไรโค้งเขาเรียก
อ่า
ครับใช่ใช่
พี่พี่อยู่พะเยาพี่ไปเลาะไปปราบหรือยัง
ไปมาแล้วครับไปหลายรอบแล้วพี่
เหรออ๋อ
ตั้งแต่ทำงานแล้วครับตั้งแต่ขับรถอยู่เชียงใหม่แล้ว
อ๋อ
ครับครับ
ดังนั้นก็ฝีมือนะครับแต่ว่าเราสำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ
ครับ ไม่ค่อยคล่อง
เขาเขามันเยอะเอาง่ายๆเขาเยอะ
ครับใช่ใช่ ครับ
ถนนมันมันก็ถ้าไม่ชินถนนเส้นทางก็อันตรายหน่อยนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ ก็เนาะ
ถึงว่าเราแถวแถว
มัน เอ้ยฝนตกฝนตกเนาะพี่เนาะครับ
ครับกลัวถนนลื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ค่อยๆขับมามันก็เลยเวลามันก็เลยมาสาย
ครับใช่ ค่อยๆครับ
วันนี้เรามาถึง เอ่อมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ผมก็เลยแวะพักนอนอยู่ที่
เขาเคาะ
เพชรเออเขาค้อเพชรบูรณ์เสร็จแล้วก็ออกมาหกโมงเช้ามาถึงนี่บ่ายบ่ายโมงกว่า
ครับ
นะครับนี่ถึงมาถึงนี่
ครับ แล้วก็วันนี้อยากให้พี่ตอบคำถามหน่อยมีคนคอมเมนต์บอกว่ามีหน้าม้าไม่ได้ไปดูรถอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมอันนี้เรา
ครับ
ตอบจริงๆเลยครับพี่
อันนี้
อ่า
อ่า
ผมผมไม่ได้ไปดูนะครับแต่ผมก็เอ่อติดตามพี่เข้ามานานเนาะจะเป็นสองปีกว่าละ
ครับ
ครับ
ผมไม่ได้ดูเลยครับผมก็รู้สึกดูที่คลิปที่ผ่านมาเขารีวิวเนาะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยอย่างสโลแกนที่บอกนะครับ ไอ้นะชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
อ่
อ่า
เออค
า
นะครับ
รับผม
ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วที่พะเยาเรามานะครับ
ครับผม
มาจริงนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเขาถามว่าถ้าไอ้มีหน้าม้าไหมพี่ไม่มีพี่โทรติดต่อพวกผมเองเลย
ครับใช่ครับผม ติดต่อเองเลยครับไม่มีหน้าม้าอะไรสักอย่างไม่
มันไม่มีมันมันไม่มี
ผม พูดจริงๆวันนี้ผมผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับพี่ธนวัฒน์
ครับเออ
กับพี่นิพนธ์
ครับ
ทุกครั้งเห็นแต่ใน
นะครับ
YouTube
อ่าเห็นแต่ยูทูบ
ผมก็นั่งดูอยู่รถแต่ละคันเป็นยังไงอะไรทำไมครับ
ครับ เออลูกค้าทำไมถึงซื้ออะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับลูกค้าทำไมถึงซื้อเขาส่งจริงไหมเขาอะไรทำไมเยอะจริงไหมครับผมก็เลย
อ๋อ ครับเออมันต้องดูหน่อยเนาะนิดนึงนะพวกนี้นะถ้าบางบางบางคนมีเพจก็จริงแต่ไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรเลยก็
มันต้องดูครับพี่อ่าเดี๋ยว
ใช่ครับ
มันก็อีกแบบหนึ่ง
ที่เขาก็รีวิว ตามสโลแกนเลยครับ
อ่า
อ่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ
นี่แหละครับเรามาที่จังหวัดพะเยาชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วมาจังหวัด
เฮ้ย
พะเยานะครับอ่าพี่
นะครับ
<laughs>
ชายติดตามมาสองปีแล้วก็ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
เลย
ครับ
ครับขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยรับประกันเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะ
วันนี้นะครับ
ครับ
อ่าไม่ต้องกลัวแต่ว่าหนึ่งก่อนก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมแนะนำ
นะครับรับประกันได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
โทรหาพวกผมก่อนนิพนธ์
มีอะไรให้โทรหานะครับ
ครับผมได้
โทรหาผมนิพนธ์
นะครับ วันนี้นะครับก็
ก่อนก่อนจะทำ
พี่ธน
ครับ
ก่อนจะทำอะไรก็ช่างหมายถึงว่า
ยศนะครับก็ส่งมอบคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
หมายถึงว่าจะหมด
อ่าแล้วก็ทำเอกสารแจ้งย้าย
อายุไปแล้วนานไปแล้วสิบปี
ครับ
ไว้ให้ลูกค้านะครับเพื่อ
ยี่สิบปีถ้าพี่มี
ประกันเท่าไหร่นะครับพี่สามสามเดือน
ไปเข้าเป็นป้ายจังหวัดพะเยานะครับ
สามเดือนกับหนึ่งหมื่นกิโล
สำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่ามีหน้าม้านะครับมี
ถ้าว่าถ้าถ้าว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเนี่ยปรึกษาผมก่อน
อะไรไม่ลูกค้าไม่ไปดูรถจริงเหรออันนี้เรื่อง
ครับได้
ผมจะบอกว่าช่างโกหกช่างเยอะแยะครับ
จริงครับเราไม่ได้มีหน้าม้าแล้วก็ลูกค้าไม่ได้
ครับ
อ่าผมก็เป็นช่างไง
ไปดูรถจริง
ครับ
เรา
เออ
ใช่ใช่
รีวิวจริงส่งจริงถึงหน้าบ้านจอดที่หน้าบ้าน
ผมเรียกช่างยนต์มาแล้วทีนี้ ในกรณีที่ว่าลูกค้าเราไปเจอแล้วบางทีลูกค้าเขาไม่ดูรถเขาจะกินไง
แล้วก็เอกสารเล่มทะเบียนเราเอาให้ลูกค้าจริงพร้อมด้วย
ใช่ครับใช่
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ที่อุดรก็มีเคสหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หลายๆเคสนะครับที่เราไปส่งมอบรอนะครับ
สุดท้ายเขาเหยียบแบตเตอรี่ เขาจะไปรื้อระบบไฟนู่นนี่นั่นผมบอกว่าถ้า
วันจันทร์นี้วันอังคารเดี๋ยวเราก็จะไปส่งมอบกันวันนี้เรามาที่จังหวัดพะเยา
ผมบอกว่าพี่พี่ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนคือจบผมบอก
เราก็จะเดินทางไป
อืม
แล้วจบ
ที่เชียงใหม่กันต่อนะครับเพื่อไปพักผ่อนแล้วก็
โทรปรึกษาพี่ก่อนเนาะ
ไม่ถ้าอยากไปซ่อมโดยหมายถึงว่าหมดอายุไปแล้วเนี่ยพี่ก็ติดต่อผมได้มี
เดินทางกลับกาฬสินธุ์นะครับนี่นะครับวันนี้เลย
ครับ
ปัญหาทุกเออรถมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่คนเป็นยังไงอะไรไอ้นี่นะครับเราก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับเราก็คุยกันเรื่องนะครับรับประกันเครื่องยนต์นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็
นะครับ
ยังไงถ้าเลยรับประกันไปนะครับก็โทรหาพวกเราได้ปรึกษาผมก่อนซ่อม
ครับผม
ไปซ่อมที่ไหนก็ช่างผมไม่ว่าขอให้ปรึกษาผมก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าจากน้อยก็จะได้มีอ่า จุดเริ่มต้นที่การในการซ่อม
ครับ
นะครับบางทีบางทีบางอย่างแล้วเขาอาจจะไม่รู้บางทีช่างเขาอาจถ้าช่างดีผมก็มีนะ
ครับ
แต่ว่าช่างไม่ดีมันก็มีเยอะ
ใช่ครับใช่ <laughs> ครับ
เนาะต้องเข้าใจนะพี่ก็ต้องหาช่างที่เข้าใจอ่า
ครับใช่เลยแหละครับ
ก่อนอื่นก็เลยติดอ่าถามผมพวกผมดีกว่า
ครับผม
จะได้มั่นใจผมก็มั่นใจผมยอมเสีย
ครับ
ในเมื่อถ้ามันเสียจริงๆใช่ไหมอ่าอันนี้แหละผมก็เลยมั่นใจอันนี้ขับมาเจ็ดร้อยกว่ากิโล
ครับใช่ครับใช่
ผมไม่กลัวครับจริงๆไม่กลัวเคยหรือไม่กลัวเลยพี่ขับไปต่อเป็นพันสองพันขับไปเลยหมื่นกิโลให้ขับนะ
กลัวอย่างเดียวครับกลัวหลับในด้วย
อย่าหลับในแล้วกัน
เออ ตอนนี้เราจะกลับบ้านก็ขอขอบคุณนะครับ
นะครับขอบขอบคุณนะคร
ครับ
ครับ
ับขอบคุณทุก
เดิน
ขอบคุณมาก
ท่านนะครับ
ทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมเราก็จะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อนะครับไปนอนครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับที่มาส่ง
ขอบคุณ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เดินเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับขอบคุณแม่ข้างหลังด้วย
ครับครับเลยครับพี่
คร
นะครับคุณพี่ด้วย
ครับ
ับ
นะครับวันนี้นะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็ส่งเรียบร้อยนะครับอยู่ที่อำเภอแม่ใจนะครับจังหวัดพะเยากันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ตัวนี้